ของใหญ่ครับ จบตรงไหนจบอย่างไรครับ ผู้ร้องนะครับช่วงหลังครับค่ำคืนนี้ แข้งซ้ายครับ โต้ด้วยขวาครับ ทักทายกันไปทักทายกันมาครับสุดแดนกับไทโก้
เปิดเกมเลยนะครับไทโก้ขยับเข้าไป ดูแล้วจะทรงนี่เตะขวาต่อยขวาหนักแรงอยู่แล้วก็อยู่ที่สุดแดนจะทนไหวหรือเปล่านะครับรูปร่างนี่ดูว่าจะเสียเปรียบเล็กกว่า ก็ต้องแบบนี้แหละครับไทยเจอต่างชาติแล้วก็เป็นมวยรุ่นใหม่ๆด้วยกัน ขยับมีลูกถีบด้วยชวนทะเลาะ
สุดแดนเปิดเกมแล้วครับอยู่ห่างไม่ได้ครับสั้นกว่านี่ครับไทโก้ แข้งขวาไปก่อนแล้วก็ถีบตามครับ สุดแดนขยับขอบกางเกงนิดหนึ่งแก้เขินไปทีครับยังไม่มีอะไรโต้มาอ่ะพับนอกเจาะยางแข้งซ้ายหน้าครับ เติมไปก่อน ขยับโยกเคาะซ้ายแล้วแข้งขวาสับไปที่หน้าขาครับมาสุดแดนโต้ซ้ายขึ้นมาหยอกหยอกทักทายกันแบบเจ็บๆแรงๆครับผ่านไปครึ่งทางของยกแรก
ก็มีเบาบ้าง หนักบ้างครับสลับกันไปครับ เดี๋ยวดูครับจังหวะไหนใครจะจับ จังหวะของตัวเองผิดหรือถูกครับ ซ้ายแล้วก็เตะจ่อล่างครับ
โอ้ย
โอ้ย
นี่ครับเตะไปอีกแล้วเตะไปอีกแล้วเตะไปอีกแล้ว
อาการมาแล้วไหวไม่ไหวมึงเลย
นี่แหละครับจับตาดูดีๆอย่างที่บอกนะครับพอเจาะยางเข้าไป2 เม็ด 3 เม็ดนี่ทำท่าจะเป็นสายย่อสายต่ำแล้วนะครับเบียดเข้าไป
ยังอยู่ไหม
ดู ไทโก้ขยับแล้วตัวนี้เริ่มเห็นช่องแล้วนะครับ เน้นไปที่ฐานล่างอีกแล้วนะครับโอ้โหดูว่าสุดแดนเองก็พยายามจะฝืนโดนลูกขวางขวางเอาไว้ล็อกเอาไว้ก่อนแล้วครับไปอยู่ห่างนี่โดนขาแน่นอนครับ
แม่รุ่นใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆนี่เผลอไม่ได้ประมาทไม่ได้ครับ ไม่บังสองทีนี่รู้เรื่องเลยครับสุดแดนครับหลังจากนั้นนี่ต้องบังครับแต่ว่าไทโก้ เตะไป2ดอกนี่มันเห็นอาการมันได้ใจพลังมาทันทีแล้วครับลุยเข้าไปต่อไทโก้สายแย่ไปแม่ทำท่าจะสับศอกไม่ได้ก็เสียบเข่าไปก่อนสุดแดนล็อกได้ดีครับล็อกได้ดีตีได้ไหม
ยังตีไม่ได้ครับจับแยกมาก่อนครับ แข้งซ้ายครับดีดไปครับสุดแดน
เอาละครับขยับไปเรื่อย
ไทโก้ทีบเอาไว้
ขยับไปเล
โอ
ย้
ย
กรรมการต้องนับเลยละครับ
นับเลย นับเลยครับ
เพราะว่าโดนเจาะเข้าไปเหลืออีก10ไม่ถึง10 วินาทีนะครับไหวไม่ไหวนะครับจะทันหรือเปล่า
ทันไม่ทัน
ดูนะครับ
ตึกตึก ตึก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 หมดเวลา
เอาละครับ ระฆังช่วยไว้ได้ก่อนละครับเดี๋ยวมาตาม
ไปถึง200 กิโลหรือเปล่ามึงเลย
ทีมงานก็บอกว่าให้ชนอย่างเดียวนะครับอย่าไปอยู่ห่างปล้ำในตีเข่าเข้าไป แล้วก็มียาฉีดมา 100,000 บาทด้วยดูจังหวะการล็อกนี่
โอ้โห 100,000 บาท
ล็อกได้ดีเลยนะครับแต่ยังตีได้ไม่ถนัดแล้วครับสุดแดน
อยู่นอกไม่ปลอดภัยครับขออยู่ข้างในดีกว่าครับสุดแดน
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยรั่วไหมบึ้ม
ไหวไม่ไหวตุ๊กตาตุ๊กตาล้มลุกหรือเปล่าครับ
ระเบิดเลยครับโอ้โห ระเบิดแล้วครับยางเอาเดี๋ยวดู ไหวไม่ไหว200 โลบดได้ไหมมึงลียางรุ่นใหม่ไปได้นะ
ก็ดูนะครับไหวไม่ไหวโดนเข้าไปปลายยกแรก1นับต้นยก2 1นับแล้วก็ไทโก้นี่ก็ยังเบียดด้วยพยายามจะเช็คบินให้ได้นะครับ ดูโอ้ลูกแทงด้วยมีลูกขวางขวางเป็นความเป็นมวยนี่ถือว่าใช้ได้เลยครับแล้วก็ได้ใหญ่ด้วย
แฟนมวยตะโกนเชียร์แล้วครับบอกไทโก้ขาขา
โอ้โห เอาแล้วครับ รู้สึกว่าจะดังมาจากห้อง control ด้วยแล้วครับเอาเบียดเข้าไปลูกขวาง
โอ้โห
นี่แหละครับตีเข้าไป โอ้โห
สิ่งที่สุดแดนทำให้เห็นคือ ความพยายามของเขาครับมาโดนเตะขาไปยืนไม่ได้ครับโอ้ยแต่ยังไม่ยอมแต่ว่าไม่ยอมก็ไม่ได้แล้วล่ะครับมันไม่ไหวจริงๆครับ1 นาที 10 วินาทีในยกที่2ครับ ไทโก้เข้มมวยไทยยิมครับเอาชนะน็อกสุดแดนศิษย์อ๊อดน้อยไปแบบโอ้โหรวดเร็วแล้วก็เด็ดขาดจริงๆครับ
ก็สายต่ำก็ทำงานอีกแล้วนะครับคู่นี้ เดี๋ยวเรามาดูภาพช้าๆกันนะครับจังหวะขยับเข้าไปเจาะยางโอ้โหชุดนี้ เจ็บนะครับไม่ใช่ไม่เจ็บแต่ละเม็ดของไทโก้กรรมการต้องนับเลยครับ เน้นทุกดอกทุกเม็ดนะครับ นี่แหละครับโอ้ย่อแล้วครับย่อแล้วย่ออีกนะครับย่อหลายรอบครับ ในที่สุดก็ไม่ไหวนะครับทิ้งตัวแล้วก็มานี่นะครับโดน ไอ้เข้านะครับเจาะเข้าไปที่ต้นขากรรมการก็ยุติการชกเลย โดนย้ำเข้าไป เป็นไทโก้นะครับเป็นฝ่ายชนะ TKO ไปในต้นยกที่2นะครับเดี๋ยวเรามาตามกันต่อ